ทายาทกบฏบวรเดชชำแหละคำสำนึกผิดคณะราษฎรต้นแบบเลวๆนักกฎหมายยุคประชาธิปไตย จากที่พลโทสรพจน์นิรันดรบุตรชายคณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นคือพันตรีเสวกนิรันดรหรือขุนนิรันดรชัยหนึ่งในคณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สายทหารบกแถลงบิดาได้กระทำการมิบังควรต่อทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นของตนเองโดยมิชอบนั้น ทั้งนี้พลโทสรพจน์ได้ออกมาสำนึกผิดแทนบิดา นั่นคือพันตรีเสวกนิรันดร ซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าก่อนเสียชีวิตคุณพ่อได้มีความสำนึกผิด ช่วงนั้นท่านยังมีชีวิตก็ได้สำนึกผิด ซึ่งเหตุการณ์มิบังควรนั้นได้เกิดขึ้น ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หม่อมหลวงชัยนิมิตนวรัตน์บุตรชายนายเรืออากาศโท หม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตน์ อดีตนายเรืออากาศที่ต้องโทษในคดีกบฏบวรเดช พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โพสต์ FACEBOOK ในทำนองตั้งคำถาม และคล้ายตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติในการออกมาให้ข้อมูลของฝั่งทายาทคณะราษฎร โดยข้อความที่ทายาทกบฏบวรเดชนำมาโพสต์ไว้ใน FACEBOOK ระบุว่ามาคุยประวัติศาสตร์บางตอนจากเรื่องเล่าเมื่อวานกันว่าพลโทสรพจน์นิรันดรบุตรชายขุนนิรันดรชัย กล่าวว่าบิดาของตนขณะเมื่อรับราชการมียศเป็นพันตรีได้ลาออกเนื่องจากคณะราษฎรได้แต่งตั้งให้เป็นแม่กองก่อสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและอาคารสองฟากถนนราชดำเนิน ผลจากการทำงานนี้ก็ได้สร้างตึกที่อยู่อาศัยของตนเองเป็นตึกสี่ชั้น อยู่ตรงข้ามวังสวนจิตรลดา ปัจจุบันตระกูลนิรันดรได้ให้โรงเรียนเซนต์แอนดรูว์เช่า พลโทสรพจน์ไม่ได้บอกว่าเงินที่ได้มาสร้างตึกใหญ่โตดังกล่าวมาจากเงินเดือนของผู้คุมงาน ดังนั้นจึงอนุมานได้ว่ามาจากช่องทางอื่น แต่จะเป็นช่องทางใดผมคงไม่ต้องพูดตรงๆ ทุกคนคงจะเดากันได้ไม่ยาก แต่ที่ดินที่อยู่ตรงข้ามวังสวนจิต ขุนนิรันดรชัยได้มาอย่างไร ทั้งทั้งที่ที่ดินบริเวณดังกล่าวเป็นของพระคลังข้างที่ทั้งนั้น พลโทสรพจน์กล่าวว่าบิดาของตนได้เป็นคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของพระคลังข้างที่ และทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในขณะที่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้น ผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีได้อภิปรายในสภาถึงความไม่โปร่งใสของคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ บิดาของตนและพรรคพวกก็จับสสคนนั้นโยนน้ำหน้าตึกรัฐสภาเลย ผมได้เขียนเล่าไปแล้วที่นายเลียงชัยการได้ตั้งกระทู้ถามเรื่องสงสัยเจ้าพนักงานของกรมพระคลังข้างที่ทำการไม่งามในหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อย ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งพระยาพหลนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบกระทู้ดังกล่าวนี้ครบสามครั้งแล้ว สสส่วนใหญ่ยังข้องใจเลยไปจนนายไตปานิกบุตรผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครขอเปิดอภิปรายทั่วไปในนโยบายของรัฐบาลว่าด้วยการจัดระเบียบพระคลังข้างที่นั้นไปเลย สาระที่นำมาแฉคือมีการนำที่ดินของพระคลังข้างที่มาให้สมาชิกคณะราษฎรเฉพาะบางมุ้งซื้อแบบถูกๆแถมยังให้ผ่อนจ่ายสบายๆได้ด้วยมีการออกนามผู้ที่จับจองที่ดินเหล่านั้นอย่างโจงครึ่มจนพระยาพหลทนอับอายไม่ไหวยอมประกาศลาออกแต่เมื่อตั้งรัฐบาลใหม่แล้วการเมืองลงตัวชั่วคราวเรื่องนี้ก็เงียบไปใครที่หน้าบางก็คืนที่ดินที่จองไว้ที่หน้าหนาก็ดื้อด้านเข้าไว้จนคนลืมในการอภิปรายไม่มีเอ่ยถึงชื่อขุนนิรันดรชัยแต่เอ่ยถึงหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์รัฐมนตรีถูกเชื้อเชิญให้ซื้อที่ดินในโครงการดังกล่าวแต่ท่านไม่เล่นด้วยถึงคราวหลวงธำรงตอบก็ตอบว่าที่ดินที่พูดกันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านของท่านมีอยู่บ้างก่อนหน้านี้ตั้งปีครึ่งมาแล้วครั้นบุตรชายของขุนนิรันดรชัยออกมาเปิดเผยในครั้งนี้ว่าบิดาของตนมีที่ดินแปลงใหญ่สามไร่กว่าอยู่ตรงข้ามวังสวนจิตรลดาที่สร้างเป็นตึกอยู่อาศัยสี่ชั้นผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ก็มีบ้านอยู่ริมถนนราชวิถีฝั่งตรงข้ามกับวังสวนจิตเช่นกันแต่การซื้อขายที่ดินพระคลังข้างที่ก่อนหน้าล็อตที่ถูกนำมาอภิปรายในสภามิได้มีใครขุดขึ้นมาเปิดเผยยิ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ขุนนิรันดรชัยกับพรรคพวกยกนายเลียงจากโต๊ะอาหารในสโมสรสภาทั้งเก้าอี้แห่ไปโยนสระน้ำหน้าพระที่นั่งอัมพรแล้วเรื่องที่ดินของพระคลังข้างที่ถนนสาทรสามไร่กว่าถนนวิทยุหกไร่ที่ดินติดพระราชวังไกลกังวลสามไร่ครึ่งก็หายเข้ากลีบเมฆไปในครั้งนั้นแล้วกรรมก็นำมาโผล่เอาในสมัยนี้เมื่อบุตรภรรยาน้อยฟ้องบุตรภรรยาหลวงแย่งชิงมรดกของขุนนิรันดรชัยกันเฉาโชต่อมาคุณพ่อก็ได้ร่วมกับหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์คณะราษฎรสายทหารเรือได้ก่อตั้งธนาคารนครหลวงไทยขึ้นและต่อมาคุณพ่อก็ได้เป็นประธานธนาคารนครหลวงเปิดกิจการในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไม่กี่ปีหลังจากเกิดเรื่องในสภาคำกล่าวท่อนนี้ของพลโทสรพจน์ทำให้เห็นความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและสถานะทางการเงินระดับเจ้าสัวระหว่างรัฐมนตรีและผู้จัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สมัยคณะราษฎรเป็นรัฐบาลความต่อไปนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่งพลโทสรพจน์เล่าว่าขุนนิรันดรชัยมีความสัมพันธ์ได้รับความไว้วางใจจากจอมพลป.มากที่สุดจอมพลป.นั้นทำธุรกิจไม่เป็นจึงอาศัยขุนนิรันดรชัยเป็นท่อน้ำเลี้ยงและเป็นตัวเชื่อมต่อกับนักธุรกิจในการนำเงินไปให้จอมพลป.การรัฐประหารของพลโทผินชุนหวันนั้นผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือจอมพลป.โดยอาศัยท่อน้ำเลี้ยงจากขุนนิรันดรชัยการรัฐประหารของพลโทผินชุนหวันในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นั้นหัวหน้ารัฐบาลผู้ถูกโค่นล้มก็คือพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์หรือชื่อเดิมคือหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย